าน เดี๋ยวอีก5 คนเองเหรอ ไปด่วน4 คนสุดท้าย3 2เฮ้ยข้างหน้า3 คนพอดี
เอ้ยสามคนพอดีเลย
ขอร้อง
เอ
เฮ้ยเอ้ย
อ
เอาวิ่งเขาให้ผมอ่ะ
เอ้ยเขาให้อ่ะดูดิโอ้
เขาให้ผมอ่ะโอ้น้ำตาจะไหล เอ้ย
สละชีพนะเห็นติดอยู่นั้นด้วย
CatMeow อ่ะ โอ้ขอบคุณครับ โอ้ โคตรใจดี
CatMeow ใจดี
แล้วแม่งเป็น timing ที่แบบว่าผมมาสุดท้ายพอดีอ่ะ แล้วในจังหวะที่ตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไปอ่ะเขาก็
มีคนหนึ่งจ่อตูดอยู่ อ้าว กินทีอยู่วะเนี่ย
แม่งช็อต feel ชิบหาย <laughs> กูน่ะดีใจอยู่แล้วเมื่อกี้ โอ้โห
อ้าวกินทียังอยู่
ไอ้ ชาเขียวเย็นชนะไปเลย โอ้